ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊อยากทานข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ ช่วงนี้ลำไยเยอะเลยเอามาทำขนมซะเลย รับรองว่าหอมหวานมันแน่นอนค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนนะคะ ใส่ใบเตย ข้าวเหนียว แล้วก็คนได้เลยค่ะ คนจนข้าวเหนียวของเราพองตัวดีนะคะ เมื่อข้าวเริ่มสุกใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเนื้อลำไยใส่ลงไปให้หมด แล้วก็คนต่อเลยค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วยกลงนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งหม้อใช้ไฟอ่อน เทกะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ใบเตย คนต่อได้เลยค่ะ คนจนเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลย ตักใส่ให้เต็มดีเลยนะคะ จากนั้นราดด้วยน้ำกะทิที่ทำไว้ลงไป แค่นี้ก็น่าทานแล้วล่ะค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไย เมนูขนมไทยทำง่ายๆ เห็นแบบนี้ต้องรีบไปทำตามกันแล้วนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ